ปีนี้เท่านี้ฮะ ได้ยินข่าวว่า ปีหน้างิ้วจะปรับเวทีใหม่ครับ จัดเวทีเหมือนเสียงอีสาน เหมือนสาวน้อยเพชรบ้านแพงว่าอย่างนั้น
โอ้ย ปวดใจ เฮ้ย น่าจริงแล้วนะ
ถือว่าเป็นการแสดงครับ รักษาความสามารถขั้นสูงนะครับ
น่าจริงแล้วนะ ตบมือ เจ๋งว่ะ
เราเจอหน้าที่แท้จริงแล้ว จับตาดูตัวนี้ไว้ให้ดีนะ เราเจอหน้าที่แท้จริงแล้ว จับตาดูตัวนี้ไว้ให้ดีนะ
เฮ้ย อย่าบอกนะ เฮ้ย น่าจริงแล้วนะ
ถือว่าเป็นการแสดงครับ รักษาความสามารถขั้นสูงนะครับ
น่าจริงแล้วนะ ตบมือ เจ๋งว่ะ ยินดีด้วย ยินดีด้วย สุดยอด สุดยอด เก่ง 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 ขับรถอยู่เลยเนี่ย
สีอะไร
โอ้ย ไม่ ไม่ เขา
กับยายนี่แหละบอก
ตกลง ตกลง ตกลงติดที่เนี่ย
ที่บนที่จังกับประตูว่ะ
ไม่ไปถึงแจ็คนี่เลยนะ ยินดี ยินดีด้วย ยินดีด้วย สุดยอด สุดยอด เก่ง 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 ขับรถอยู่เลยเนี่ย
สีอะไร
โอ้ย ไม่ ไม่ เขา
จับตา จับตา ปั๊บ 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 ยัง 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 ยัง
คนไหนวะ
ไปแบ่งกัน ยายจะให้ตังค์ไปแบ่งกันนะลูก
เสียงปรบมือคือเสียงสวรรค์ครับ สิ่งสำคัญคือปัจจัยครับ ให้ทิปให้รางวัลได้นะฮะ โอกาสที่การแสดงนะครับ งิ้วเปลี่ยนหน้าแบบ การแสดงนะครับ งิ้วเปลี่ยนหน้าแบบ
ไปต่อหน้าแล้ว
เสียงปรบมือให้กำลังใจกับนะครับ ผู้แสดงงิ้วเปลี่ยนหน้า เอาเหลืออีกคนหนึ่งยังไม่ยอมเปลี่ยนฮะ ไม่ยืนอยู่ที่ไม่ยอมเปลี่ยนหน้าไปไหนเลย อ๋อ เปลี่ยนพรุ่งนี้นะ นอนพยายามเอา